ແລ້ວເນາະ ນ້ຳເຢັນໆເນາະ
น้ำเย็น
ເນາະ ອັນນີ້ປິກປາ ກິນເບຍຢູ່ນີ້
เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้านป่า
ມື້ນີ້ Pailinsai ຈະພາມາທ່ຽວຊົມງານບຸນອອກພັນສາປະວໍລະນາຂອງຊາວເມືອງຊຽງເງິນເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານແອ່ນເນາະ ເຊິ່ງວ່າເພິ່ນຈະມີການແຂ່ງຂັນເຮືອຊ່ວງເນາະ ຢູ່ທີ່ສາຍແມ່ນ້ຳຄານ
ว่าจอดรถแถวนี้เลยวะ หรือว่าอยู่บนไปอีก
โอ้ยไก่ว่าเข้าไอ้พวกนี้ รถจักรไปได้เยอะ
อืม ต้องได้เข้าไปอีกไกลอ่ะ
ไก่เตอร์ไหน
โอ้โอ้ติดกันติดกันสิละ โอ้ยคน
ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ ที่ว่าจะมีชาวเมืองเชียงเงินเนาะเพิ่นพากันมาเบิ่งบุญช่วงเหือเนาะ รถจะติดเลยเนาะตอนนี้เนาะ ผ่าโลกผ่าล้าน ไปเลย จับให้ได้
คนคือแอบไปขับมันจะมาแบบ
ว้าว ได้อยู่วันนี้
ອາກາດ <laughs> ถ่ายรถโดยสารเต็ม ที่มาบุญนี่ต้องใจขนาดเนาะ <laughs> จื่อได้ตอนนั้นปีโดนๆสมัยโดนแต่ถ้าเป็นปีไปแล้ว ปีใหม่ปีใหม่ 2000
น้อยมันเข้ามาบ่มาสมูได้ย่างไก่เดีย
คอยคำกับมีล้อ หนาวเนาะ
มาเลยลุงเห็นบ้าง
ใกล้ที่ฮอดแล้วมันบ่อนเห็นคนย่าง
ใกล้ละนี่ฮอดหมู่บ้าน
เออเพราะว่าคนย่างหลาย <laughs> ที่ลึกเนาะ
เขา อันนี้จะเป็นจุดฝากรถจักรเนาะสำหรับผู้คนมาเที่ยวในงานบุญช่วงเหือนี่ หลายเลยเนาะ ว้าวคือว่าคึกคืนเลย ถึงว่าเพิ่นก็จะจัดขึ้นทุกๆปีเนาะในมื้อ บุญออกพรรษาเนาะ ก็ยังบ่เคยมาเลาะบุญนี้จักเทื่อเนาะคือว่าเทื่อนี้จะเป็นเทื่อทำอิฐเลย นี่นะชาวบ้านมาจากหลายๆหมู่บ้านเนาะ อยู่เทศบาลเมืองเชียงเงิน เราสามารถมาเลาะบุญนี้เนาะหลังจากนั้นก็ สามารถขี่เหือล่องน้ำขานไปสม ตาแซเนาะ ซึ่งว่าน้ำตกตาแซนี่ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำตกตาที่ มีความงดงามเนาะ ซึ่งว่าตาแซนี่ก็บ่ได้อยู่ไกลจาก จุดใจกลางนครหลวงพระบางเนาะเขาขี่รถมา ฮอดหมู่บ้านแอนนี่เนาะประมาณ16กิโลเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะขี่เหือไปต่อเนาะ มันก็จะมีค่ายเป็นพวก เสื้อผ้าอย่างเนาะอยู่ใน งานนี้เนาะ ก็เพื่อให้ ผู้คนเอามาเลาะ งานบุญช่วงเหือนี่เนาะสามารถซื้อเครื่อง นุ่งหรือว่าเครื่องย่างเครื่องใช้อย่างต่างๆเนาะ อ๋ออย่างนี้มีค่ายน้ำในนั้นนะ นี่นะ
ซื้อน้ำเด้
ค่ายน้ำเย็นๆเนาะ
อ
น้ำเย็น
ผู้สาวมาซื้อน้ำเนาะ อ้าว ก็พาลูกพาหลานมาเลาะในงานบุญเนี่ยคึกคืนเลยอยู่จุดนี้เขาก็จะมีค่าย ตำเนาะตำมักฮงเนาะ ค่ายตำมักฮงมีปิ้ง มีอย่างนี้เนาะอาหารการกิน นะ ลงมาอันนี้นะก็จะเป็น ท่าน้ำเนาะ อย่างนี้ในงานบุญนี่มันก็มีค่าย อาหารการกินเนาะมียังมีปิ้งมียังเนาะหลายอย่างอยู่ มีน้ำได้เนาะ เดี๋ยวนะคึกคืนเลย บรรยากาศ อ้าวนี่เนาะ มีการแข่งขันออกมาแล้วนะเหือนี่ เนาะ มาแล้วเนาะนี่เนาะ ก็จะเป็นเหือขนาดน้อยเนาะไม่ได้ใหญ่เนาะนี่เนาะ นี่เนาะไปแล้วเนาะ อ้าว นี่เนาะบรรยากาศเนาะ ในเบื้อ บุญช่วงเรือนี่เนาะ แถวท่าน้ำนี่เนาะ ก็จะมีห้านอาหารเนาะอันนี้ปิ้งปลา ปิ้งปลาแล้วปลาเน่นนะ สามารถมานั่งเนาะกินข้าวกินน้ำอยู่นี่เนาะ จะมีหลายๆห้าน เนี่ยนะก็จะมีกองส้มกองเสีย อยู่เลียบแคมแม่น้ำเนี่ย เนี่ยนะ มื้อนี้ก็มานำหมู่เนาะไม่ได้มาผู้เดียวเนาะ หมู่สองคนมานำกัน
ม่วนแฮงมาตามคนก็ม่วนแฮง
เนี่ยนะบรรยากาศ กองส้มกองเสียอยู่นี่เนาะคึกคืนเลย อ้าว คือเลยไล่เลยเนาะ อ้าว แล้วอยู่จุดนี้เนาะจะเป็นจุดเส้นใสเนาะนี่เนาะ
เคยน้ำผ้าแบบนี้อ่ะ เออ ไปพายกันไหมเปลี่ยนเรื่องมานี่เปลี่ยนเรื่องน้ำเปลี่ยนไรน้ำมานี่นะ มานี่เปลี่ยนไรน้ำ
ถ้ามาในมื้อนี้เนาะสามารถมาชมการแข่งขันเรือ เนาะหรือว่าบุญช่วงเรือ อยู่นี่ได้เนาะหลังจากนั้นก็ สามารถขี่เรือไป เที่ยวชมตาดแซ่เนาะ ซึ่งว่าเพิ่นก็จะมี จุดบอลขึ้นเรือเนาะ อยู่ยานนี้เราสามารถขึ้นเรือ จากจุดนี้ไปที่ ตาดแซ่เนาะก็บ่ได้ไกลเนาะออกจากนี้ไป เราจะขี่เรือล่องแม่น้ำขานนี้ ไปที่ตาท่านประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเนาะ จะมีเหือไล่ๆลำเนาะเหือจัก รับส่ง นักท่องเที่ยวเนาะไปเที่ยวสมตาด คนก็จะพากันมานั่ง เนาะกินปิ้งเนาะ ปิ้งกินเบียร์อยู่นี่เนาะ <laughs> คักเลยเนาะ
ไปว่าไป
อันนี้เพิ่นจะพากันไปตาดเนาะนี่เนาะ เพิ่นจะขี่เหือตัวนี้เนาะไปตาด
เต็มเราเต็มเราพอแล้ว เอาไล่ไทย ดาว ดาวเราเก็บ